สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการวัดและประเมินผลทางการศึกษากันนะคะ พอดีได้คู่มือสำหรับครูประถมมา รายละเอียดน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่ามีเครื่องมืออะไรที่เราใช้วัดความเข้าใจของผู้เรียนกันบ้าง
ครับผม การประเมินผลนี่จริง ๆ เป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้เลยนะครับ แล้วเอกสารนี้ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมเครื่องมือที่หลากหลายดีครับ ซึ่งมันช่วยให้เราเข้าใจความสามารถพัฒนาการของผู้เรียนได้รอบด้านมากขึ้นนะ
ค่ะ งั้นเรามาลองดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ในเอกสารเนี่ยเขาแบ่งเครื่องมือวัดผลเป็น 3 กลุ่มหลักๆ
ครับผม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ใช้การทดสอบเป็นหลัก 2 คือการสังเกต แล้วก็ 3 คือกลุ่มที่ให้ผู้เรียนรายงานผลออกมาเองค่ะ
อ๋อครับ
กลุ่มแรกนี่น่าจะคุ้นกันดีนะคะ คือแบบทดสอบ
ครับ พวกข้อสอบต่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีหลายแบบมากๆเลย ถ้าแบ่งตามวิธีตอบก็จะมีแบบอัตนัย
ๆ ครับ ที่เป็นข้อเขียน
ค่ะ ที่ให้เขียนตอบอิสระ กับอีกแบบคือปรนัยที่มีคำตอบค่อนข้างแน่นอน
พวกเลือกตอบถูกผิด เติมคำจับคู่อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แบบนั้นเลย
ครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันไปนะ อย่างแบบอัตนัยเนี่ย ก็เปิดโอกาสให้เด็กแสดงความคิด การวิเคราะห์ การใช้ภาษาได้เต็มที่เลย
อืม ค่ะ เหมาะกับการวัดที่ซับซ้อนขึ้น
ใช่ครับ แต่ก็นั่นแหละ การตรวจให้คะแนนอาจจะมีความเป็นอัตวิสัยสูงหน่อย ขึ้นอยู่กับผู้ตรวจแล้วก็ใช้เวลาเยอะ
ค่ะ อันนี้จริงเลยค่ะ
ส่วนแบบปรนัยอย่างพวกเลือกตอบ multiple choice ที่เราคุ้นๆกัน อันนี้ก็จะชัดเจนเรื่องคะแนน ตรวจง่าย วัดเนื้อหาได้เยอะ ครบคลุมดี
แต่
แต่ก็นั่นแหละครับ เอกสารก็ชี้ว่าการจัดสร้างข้อสอบแบบนี้ให้ดี ให้วัดความเข้าใจลึกๆ ได้จริง ไม่ใช่แค่จำจำมาตอบเนี่ย มันก็ท้าทายนะ
อืม ใช่ค่ะ การสร้างตัวเลือกให้ดีนี่ยากเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ถ้าจะวัดพวกความคิดสร้างสรรค์ หรือทักษะการเขียนโดยตรง
พอพูดถึงแบบทดสอบ มีอันนึงที่ชื่อ MEQ อยู่ในเอกสารด้วยค่ะ ตรงนี้น่าสนใจ มันคืออะไรคะ
อืม MEQ ครับ มันย่อมาจาก Modified Essay Question คือมันเป็นข้อสอบที่พัฒนามาจากข้อสอบอัตนัยหรือข้อเขียนนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่เขาออกแบบมาเพื่อวัดความสามารถในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะเลย คือจะให้ข้อมูลหรือสถานการณ์มาเป็นขั้นๆนะครับ แล้วก็ถามคำถามต่อไปเรื่อย
อ๋อ เหมือนให้ข้อมูลเพิ่มทีละนิด และดูว่าเราคิดแก้ปัญหาไปได้ถึงไหน
ๆใช่เลยครับ มักจะใช้ในวงการที่ต้องการวัดกระบวนการคิดแก้ปัญหาแบบเป็นขั้นเป็นตอน เช่นวงการแพทย์นี่ใช้เยอะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ ความซับซ้อนจริง ๆ อยู่ที่การสร้างเกณฑ์ให้คะแนน หรือที่เรียกว่า Model Answer คือต้องรัดกุมมาก ๆ ต้องชัดเจนว่าตอบแบบไหนได้คะแนนเท่าไหร่ เพราะมันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
แสดงว่าคนสร้างข้อสอบ MEQ นี่ต้องแบบเชี่ยวชาญจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ต้องเข้าใจเนื้อหาและกระบวนการคิดอย่างลึกซึ้งเลย แล้วอีก 2 กลุ่มล่ะคะ การสังเกตกับการให้รายงานผลเอง อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ครับสำหรับการสังเกตก็คือการเฝ้าดูพฤติกรรมโดยตรงเลย แต่ต้องเป็นการสังเกตที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องบันทึกอย่างเป็นระบบด้วย
เช่นใช้ checklist อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะใช้ checklist แบบบันทึกพฤติกรรม เวลาสังเกตการทำงานกลุ่มของนักเรียนอะไรแบบนี้ แล้วเอกสารก็เน้นว่าเพื่อให้มันน่าเชื่อถือ ควรสังเกตหลาย ๆ ครั้งในสถานการณ์ที่หลากหลายด้วยครับ ไม่ใช่ดูครั้งเดียวแล้วตัดสินเลย
ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วกลุ่มสุดท้ายการให้ผู้เรียนรายงานผลเองล่ะคะ
อันนี้ก็มีหลายวิธีครับ ตั้งแต่การสัมภาษณ์ การใช้แบบสอบถาม หรือที่ช่วงหลังๆ เราพูดถึงกันเยอะก็คือแฟ้มสะสมงานหรือ portfolio
อ๋อ portfolio นี่เอง ดูเหมือนจะให้ภาพที่ต่างจากข้อสอบไปเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดเด่นของ portfolio ที่เอกสารชี้ไว้ คือมันช่วยให้เห็นกระบวนการนะครับ เห็นความพยายาม ความก้าวหน้าของผู้เรียน ไม่ใช่แค่ดูคะแนนสอบหรือผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว
อืม เป็นการประเมินที่เน้นตัวผู้เรียนจริง
ครับ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมาก ๆ แต่ก็อาจจะมีประเด็นท้าทายอยู่บ้าง เรื่องความน่าเชื่อถือ หรือความสม่ำเสมอในการให้คะแนน ถ้ามีผู้ประเมินหลายคนนะครับ
ๆ ค่ะ ก็น่าจะต้องมีเกณฑ์ที่ชัดเจนมาก ๆ เหมือนกัน
ใช่ครับ ต้องมี rubrics หรือเกณฑ์การให้คะแนนที่ชัดเจน ช่วยกำกับ
ทีเนี้ยพอเรามีเครื่องมือเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งแบบทดสอบ สังเกต สัมภาษณ์ portfolio เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเครื่องมือที่เราเลือกมาใช้เนี่ย มันดีจริง ๆ มันมีคุณภาพ
คำถามดีเลยครับ ในเอกสารเขาก็สรุปคุณสมบัติสำคัญของเครื่องมือวัดผลที่ดีไว้ หลักๆ 4 ประการครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกคือ 1. ความเที่ยงตรงหรือ validity อันนี้สำคัญมาก คือมันต้องวัดในสิ่งที่ต้องการวัดได้จริง
หมายความว่ายังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ๆ ครับ เหมือนเราอยากวัดน้ำหนัก ก็ต้องใช้ตาชั่ง จะเอาไม้บรรทัดมาวัดส่วนสูงแทนไม่ได้ แบบนี้คือไม่เที่ยงตรง วัดผิดเรื่อง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ต้องวัดให้ตรงจุด
ครับผม อย่างที่ 2 คือ 2. ความเชื่อมั่น หรือ reliability อันนี้คือวัดกี่ครั้ง ผลก็ต้องออกมาสม่ำเสมอ ใกล้เคียงเดิม คงที่
เหมือนตาชั่งเดิม ชั่งกี่ครั้งก็ได้น้ำหนักเท่าเดิม
ใช่เลยครับ ถ้าชั่งครั้งแรกได้ 50 กิโล ครั้งที่ 2 ได้ 60 ครั้งที่ 3 ได้ 45 แบบนี้คือไม่น่าเชื่อถือแล้ว เครื่องชั่งอาจจะรวน
ค่ะ ค่ะ
3 คือ 3. ความเป็นปรนัยหรือ objectivity อันนี้คือความชัดเจนครับ ทั้งในตัวคำถาม วิธีการตรวจให้คะแนน แล้วก็การแปลความหมายของคะแนน ต้องชัดเจน ไม่ว่าใครมาตรวจมาแปลผลก็ควรจะได้ผลเหมือนกัน
อืม ไม่ใช่แล้วแต่ว่าใครเป็นคนตรวจ
ครับ และสุดท้าย 4. ประสิทธิภาพหรือ efficiency คือมันต้องใช้งานได้จริงในบริบทนั้นๆ ด้วยครับ ต้องประหยัด เหมาะสมทั้งเวลา ทรัพยากร แรงงาน ไม่ใช่สร้างเครื่องมือซับซ้อนมาก แต่ใช้จริงไม่ได้ หรือไม่คุ้มค่า
โอ้โห ครบเลยนะคะ 4 อย่างนี้เที่ยงตรง เชื่อมั่น ปรนัย แล้วก็ประสิทธิภาพ
ครับผมเป็นหลักการสำคัญเลย
ฟังดูแล้วการวัดและประเมินผลนี่มีรายละเอียดเยอะกว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันมีความลึกซึ้งอยู่พอสมควรเลย
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่จะเห็นเลยว่า เครื่องมือวัดผลทางการศึกษามันมีเยอะแยะหลากหลายมากจริง ๆ ตั้งแต่แบบทดสอบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี ไปจนถึงการสังเกต การสัมภาษณ์ หรือแฟ้มสะสมงานที่ให้ภาพอีกแบบหนึ่ง
ครับ แต่ละวิธีแต่ละเครื่องมือก็มีจุดเด่น ข้อจำกัดแตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการเลือกใช้เครื่องมือให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะวัดนะครับ แล้วก็ต้องสร้างหรือพัฒนาเครื่องมือนั้นๆ ให้มีคุณภาพตามหลักการ 4 ข้อที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ด้วย
เพื่อให้การประเมินผลนั้น มันสะท้อนความเข้าใจความสามารถของผู้เรียนได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน
ถูกต้องครับ เพื่อให้ผลการประเมินมันมีความหมายนำไปใช้พัฒนาผู้เรียนต่อได้จริง
การที่เราได้มาทำความเข้าใจวิธีการวัด และประเมินผลที่หลากหลายแบบนี้มันอาจจะทำให้เรามองย้อนกลับไปที่กระบวนการเรียนรู้ของเราเอง หรือแม้แต่มองการประเมินผลเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันนอกห้องเรียน ด้วยมุมมองที่ต่างออกไปก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ มันประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่น ๆ ได้เยอะเลย ทีนี้ลองชวนคิดตามดูเล่น ๆ นะครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องประเมินความเข้าใจของตัวเราเองนี่แหละ ในเรื่องอะไรสักเรื่องที่เราเพิ่งเรียนรู้ไป จะเลือกใช้วิธีการประเมินแบบไหน แล้วทำไมถึงคิดว่าวิธีนั้นมันเหมาะที่จะใช้วัดความเข้าใจของตัวเรามากที่สุด